สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ว่าไปเรื่อย Podcast กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ ครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาพูดถึง นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับสำหรับ คุณผู้ฟังนะครับที่เคยมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือ มีเรื่องราวที่ไม่สามารถที่จะลงรอยกันกับเพื่อนร่วมงานนะครับแต่เรายังจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันอยู่นะครับวันนี้ โอ๊ต มีเรื่องราวนะครับที่จะมาแบ่งปันนะครับแล้วก็แชร์ไอเดียด้วยกันนะครับว่า เราจะเคลียร์ปัญหาคาใจอย่างไรเมื่อมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานครับ ซึ่งปัญหาในที่ทำงานนะครับของเรากับเพื่อนร่วมงานนั้นมัน มักจะเกิดขึ้นอยู่ นะครับบ่อยครั้งหรือเกิดขึ้น เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติมากในการทำงานนะครับเพราะว่าที่เราจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับผู้อื่นนะครับซึ่ง ปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันสามารถเคลียร์กันจบได้ไม่ว่าจะเป็นในวงสนทนาไม่ว่าจะเป็นที่ประชุมนะครับเมื่อเราออกมาก็สามารถทำงานต่อโดยใช้ชีวิตปกติ อยู่ด้วยการพูดคุยกันนะครับเล่นกันได้เหมือนเดิม แต่ก็มีอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับที่ปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถจบได้ง่ายขนาดนั้น ซึ่งคนที่มีความเห็นไม่ตรงกันในห้องประชุมเนี่ยก็ยังออกมาหน้าตาบึ้งตึงกัน หลังจากที่ออกจากห้องประชุมซึ่งนานวันเข้าจากปัญหาของคนสองคน ก็จะกลายเป็นปัญหาของก๊กของกลุ่ม นะครับใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆจนกลายเป็นสัญญาณที่ส่อเขาว่าจะเกิดปัญหาใหญ่ในอนาคตอันใกล้ได้อีกเช่นกันนะครับ คุณผู้ฟังครับก่อนที่ปัญหาทุกอย่างจะบานปลายนะครับสิ่งที่ ผู้ใหญ่เขาทำกันก็คือหันหน้าเข้ามาคุยกัน แล้วเคลียร์ใจกันให้จบเพื่อที่จะ บรรยาเอ่อเพื่อที่จะคงรักษาบรรยากาศในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นนะครับตราบ ใดที่เรายังคงต้องทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็มีความตั้งใจเดียวกันที่จะ ทำงานให้ออกมาดีที่สุดนะครับและการแก้ปัญหา เหล่านี้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ พอเราเคลียร์จบ เป็นเรื่องเป็นเรื่องไปแล้วเนี่ยก็สามารถเริ่มต้นกันใหม่ได้ นะครับ พยายามที่จะ complete กันอย่ามัวแต่ บึ้งตึงดราม่าใส่กันนะครับหรือเอาแต่หลบหน้าหนีปัญหา ซึ่งมันจะทำให้บรรยากาศในการทำงานเนี่ยค่อยๆแย่ลงแย่ลงแล้วก็ทุกคนก็จะไม่มีความสุขในการทำงานและในที่สุดแล้ว ความสัมพันธ์ก็แย่จน ไม่สามารถจะกลับมาต่อกันติดได้นะครับ ขนาดแม้กระทั่งพี่น้องกันที่ว่าทะเลาะกันได้เนี่ย นับประสาอะไรกับคนที่ มาทำงานร่วมกันอยู่ที่เดียวกันนะครับจะไม่สามารถทะเลาะกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเมื่อเจอเหตุการณ์เช่นนี้เมื่อเจอปัญหาเช่นนี้เราจะมีวิธีการรับมือแล้วก็จัดการ กับปัญหาความสัมพันธ์อันเปราะบางนี้อย่างไร นะครับซึ่งเรา จะปรับจูนอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เป็นปัญหากับ การทำงานร่วมกันในอนาคตครับ ซึ่งที่สำคัญเลยนะครับอันดับแรกก็คือต้องรู้จัก ก่อนนะครับ ต้องรู้ก่อนถูกไหมว่าอะไรที่เป็นปัญหา นะครับเราต้องหาสาเหตุที่ทำให้ผิดใจกันนะครับไม่อย่างนั้นเราจะไม่สามารถไปแก้ปัญหาอะไรได้เลยนะครับก่อนจะเปิดใจเคลียร์กับใคร ก็ต้องรู้ก่อนว่าทะเลาะกันเพราะอะไรผิดใจกันเพราะอะไร นะครับเขาไม่พอใจเราเรื่องอะไร นะครับเรื่องส่วนตัวล้วนๆหรือเรื่องงานแล้วลามไปเรื่องส่วนตัว นะครับ เพราะว่าการเคลียร์ มันจะไม่เหมือนกันในแต่ละประเด็นการพูดคุยกันตรงๆว่าอะไรที่เป็นปัญหา หรือสิ่งสำคัญที่จะช่วยกู้สถานการณ์เลวร้ายให้ดียิ่งขึ้นเนี่ย อาจจะไม่ต้องถึงขั้นรักใคร่กลมเกลียวก็ได้แต่จะต้องทำงานด้วยกันได้โดยไม่มีปัญหา นะครับที่สำคัญแล้วการที่เราจะมาเคลียร์ใจกันเนี่ยก็ต้องอาศัยหรือพึ่งคนกลางนะครับเพื่อนหรือหัวหน้าหรือใครก็ตามที่เป็นคนที่ไว้วางใจนะครับต่อให้เลือกที่จะเผชิญหน้ากันแบบแมนๆ แต่คนที่ทะเลาะกันสองคนเนี่ยอาจจะเข้ามา คุยกันเองเนี่ยมันเป็นการยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ส่วนใหญ่จึงมักจะต้องพึ่งคนกลาง คอยที่จะเข้ามาสมานรอยร้าว การมีบุคคลที่สามเข้ามาคอยเป็นตัวกลาง คอยไกล่เกลี่ยนะครับเรื่องราวระหว่าง เราและเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะช่วยให้หาทางออกร่วมกันได้ง่ายขึ้น เป็นคนกลางที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสบายใจด้วยนะครับเอ่อมันอาจจะเป็นเพื่อนที่ สนิทกับเราแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ที่ทั้งสองคนนี้เกรงใจนะครับคนกลางจะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับโดยรู้สึกว่าไม่ต้องเผชิญหน้ากันเองนะครับเป็นไปอย่างยุติธรรม และอาจจะสบายใจขึ้นหน่อยนะครับตรงที่เราไม่ต้องคิด วิธีเริ่มต้นเองเลยโดยแค่มีคนกลางคอยไกล่เกลี่ยและคอยที่จะ นำเข้าสู่เรื่องราวและกระบวนการสานสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อเราผิดหรือใครก็ตามนะครับผิด ฝ่ายนั้นก็ต้องขอโทษ นะครับ ก็คือการพูดคำว่าขอโทษคือเราต้องลดทิฐิลงมานะครับถ้าคุยไปคุยมาแล้วพบว่า ฉันนี่แหละเป็นคนผิด ก็แค่พูดคำว่าขอโทษออกไปเท่านั้นนะครับไม่ยากอะไรเลย ไม่ต้องถือทิฐิ ถือยศตำแหน่งหรืออายุที่สูงกว่าให้ค้ำคอจน อ้าปากพูดคำว่าขอโทษออกมาไม่ได้มันเป็น มันเป็นเรื่องปกติที่ควรจะทำนะครับ ก็คือการเป็นคนผิดหรือเอ่ยปากขอโทษเนี่ยมันไม่ทำให้เสียศักดิ์ศรีมากหรอกครับ แต่เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่างหาก คำขอโทษคำเดียวเนี่ยที่ช่วยให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ปัญหาทุกอย่าง มันจะค่อยๆจบได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็อย่าทำผิด ซ้ำซากนะครับ เพราะ จะได้สบายใจที่จะทำงานร่วมกันต่อไปได้ ให้โอกาสกันเสมอนะครับ คนที่ ผิดแล้วรู้ตัวว่าผิดนะครับ เราก็ควรให้โอกาสเขาได้ขอโทษ และให้เขาได้ปรับปรุงส่วนที่ยังบกพร่อง นะครับ คอยชี้ คอยแนะ คอยนำ โดยที่ไม่ซ้ำเติมในความผิดพลาด นะครับ เราอาจจะใช้คำว่าดีแล้ว แต่ควรจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่ง มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่ง อย่างเช่นเรา รู้ว่าสิ่งนี้เพื่อนทำ ยังไม่โอเคสักเท่าไหร่ เราก็พยายามใช้คำพูดที่ซอฟต์ที่สุด ซึ่ง ถึงแม้บางคนจะเป็นคนตรงๆก็จริงนะครับ แต่คำพูดตรงๆบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้สามารถที่จะไปช่วยเยียวยาหรือกระตุ้น ให้คนนั้นเข้าใจถึงเจตนาที่ดีของเรา นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคำพูด ตรงๆไม่ใช่จะจัดการหรือ ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น นะครับ อาจจะบอกเฮ้ยเธอ สิ่งที่เธอทำมันก็โอเคแล้วนะ แต่เราว่า เราน่าจะปรับแบบนี้ดีไหม เราน่าจะมี สิ่งนี้ด้วยไหม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อที่จะ ลดการประชดประชันนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง การประชดประชันเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันแย่กว่าเดิมนะครับ ไม่เช่นนั้น มันก็จะ กลายเป็นการสร้างความแตกแยกนะครับ หรือสร้างบาดแผลในใจกันนะครับ โดยที่มันไม่มีวันจบสักที เรื่องผ่านไปแล้วก็ขอโทษกันแล้วก็จบจบไปนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นการ complete การ complete คือทำให้มันสมบูรณ์ คือพูดคุยกัน เคลียร์มีปัญหาอะไรกัน คือคุยให้จบ จบอยู่ตรงนั้นแยกทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ คือคว่ำปัญหาคว่ำเรื่องราวเหล่านั้น ทุบมันทิ้งตรงนั้น แล้วเราก็เผชิญหน้ากันใน กิจกรรมหรือเรื่องราวภาระงานต่อไปนะครับ เพื่อที่จะ รักษาความสัมพันธ์และก็การทำงานที่ต้องทำร่วมกันอีกยาวนานนะครับ ฟังให้มากกว่าพูดนะครับ พยายามที่เป็นคนฟังถึงแม้ มันจะไม่เข้าหู ถึงแม้มันจะขัดใจ ถึงแม้มันจะขัดความรู้สึก เราก็ฟัง นะครับ ทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการ แล้วเราก็ค่อยเสริมเหมือนที่โอ๊ตบอกไปคือ แสดงความเห็นด้วยกับสิ่งที่ เพื่อนร่วมงานคิดเห็นเรื่องนั้น เราก็เสริมสำทับไปอีกว่า มันน่าจะเพิ่มเติมตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็คือเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วเราจะรู้สึกว่าการให้โอกาสเนี่ยมันไม่ได้ยากจนเกินไป นะครับ อีกอย่างเลยนะครับเรื่องที่สำคัญก็คือการ ที่เราจะต้องคุยกันต่อหน้าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเวลาเรามีเรื่องคับข้องใจกัน พยายามคุยกันต่อหน้านะครับ การที่พูดคุยในแชท นะครับพยายามอธิบายทุกอย่างในแชทหรือทางโทรศัพท์เนี่ย มัน มันไม่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกนะครับ บางทีเราพยายามที่จะตัดบทด้วยการตัดสายหรือบล็อก แต่ถ้าคุยกันต่อหน้าเนี่ยบางคนเนี่ยรู้สึกว่าการเผชิญหน้ามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและยากเย็นใช่ไหมฮะ ไม่กล้าสู้หน้านะครับบางคนก็กลัวอารมณ์ของตัวเองปรี๊แตกออกมาบ้างแต่ คุณผู้ฟังครับการพูดคุยต่อหน้ามันคือการสื่อสารที่ดีที่สุด เพราะอีกฝ่ายจะเห็นความจริงใจ อีกฝ่ายจะเห็นความรู้สึกผิดอย่างตรงไปตรงมา ต่างจากการพูดคุยผ่านตัวหนังสือที่ ไม่ได้รับรู้น้ำเสียงสีหน้าของกันและกันเลยนะครับทำให้คำพูดธรรมดา อาจจะถูกตีความ ไปในทางที่ไม่ดีก็ได้อย่างเช่น แกขอโทษนะ มันเป็นคำ ถ้าพิมพ์มาเขาแกขอโทษนะ บางครั้งมันเหมือนไม่จริงใจแต่ถ้าอยู่ต่อหน้าอยู่ต่อหน้าเนี่ยเราได้ฟังน้ำเสียงโดยที่ไม่ได้อ่านจากตัวหนังสือก็อาจจะเห็นความจริงใจของเขาเช่น แก วันนั้นเราขอโทษนะ อารมณ์มันก็จะแตกต่างกันนะครับมันก็จะไม่เกิดการตีความไปในทางที่ไม่ดีหรือเข้าใจผิดกันและเอาไปโยงเรื่องราวเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทั้งนี้ ต้องพยายาม รู้จักเลือกใช้คำพูดให้ดีคิดให้เยอะๆก่อนพูดนะครับ บางครั้งเนี่ย เราอาจพูดไม่คิดหรือคิดน้อยจนเกินไป แต่คนฟังเนี่ยคิดมากและเสียน้ำใจได้นะครับเพราะฉะนั้น การที่จะเยียวยาการที่จะสานสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยคือการพูดมันสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับบางคนบอกว่าก็ฉันเป็นคนอย่างเนี้ยฉันเป็นคนตรงๆใครรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับใคร เอ่อ ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วคนตรงๆบางคนเนี่ยลึกๆเขาก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกันแต่ เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงให้ ตัวเองนั้นดีขึ้นอยู่แล้วแหละแต่บังเอิญว่ามันเป็นอุปลักษณะ นะครับบุคลิกของแต่ละคนมันแตกต่างกันค่อยๆปรับเข้าหากันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำงานอยู่ร่วมกันได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นี่ก็คือทั้งหมดของว่าไปเรื่อย Podcast ในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการเคลียร์ใจอย่างไรเมื่อมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ หวังว่าใครที่กำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือ ยังมีเรื่องที่ เอ่อไม่ลงรอยกันก็ กลับไปเคลียร์ใจกันซะนะครับเราจะได้ทำงานอย่างมีความสุขสักทีเพราะบรรยากาศของการทำงานและบางครั้ง เพื่อนร่วมงานเนี่ยต่อให้เราจะมีปัญหากับ ไม่ชอบเจ้านายหรือไม่ชอบในภาระงานแต่ถ้าเรามี เพื่อนร่วมงานที่ดีคุยกันได้ ปรึกษากันได้งานก็จะดำเนินไปอย่างราบรื่นแล้วเราก็สามารถใช้ชีวิตในการทำงานได้อย่างมีความสุขนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ